สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่เก่งได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ตู่นะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการลดต้นทุนนะคะ วันนี้อาจารย์ตู่จะมาในซีรีส์ที่ชื่อหัวข้อว่าผลิตภาพหัวใจสู่ความยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวพี่เก่งขออธิบายนิดนึงค่ะว่าในซีรีส์นี้นะคะ จะประกอบไปด้วย episode ทั้งหมด 10 EP นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะเริ่มด้วย EP ที่ 1 วันนี้อาจารย์ตู่นั่งกับพวกเรานะคะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ตู่อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง EP ที่ 1 ให้พวกเราฟังนิดนึงนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็นะคะวันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะคะในซีรีส์ชุดของผลิตภาพหัวใจสู่ความยั่งยืน ซึ่งก็จะเน้นเป็นในเรื่องของ การทำงานการผลิตแล้วก็การบริการนะคะ
ค่ะ
คือในการดำเนินธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิตบริการก็ตามแต่เนี่ยนะคะความคาดหวังก็คงจะไม่เราไม่อยากอยู่ในภาวะขาดทุนนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยเรายิ่งต้องการที่จะได้ผลกำไร
ค่ะอาจารย์คะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นผลกำไรอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายในการที่เราจะทำธุรกิจมันก็มีหลักๆอยู่3ประการนะคะประการแรกก็คือในเรื่องของความมั่นคงก่อนนะคะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน
ค่ะ โอเค อันนี้คำนี้สำคัญมากนะอาจารย์
ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ความมั่นคงเนี่ยบริษัทที่เริ่มแรกๆอาจจะปีแรก3ปีแรก5ปีแรกเนี่ยต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านนี่คือต้องปิดตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายของความมั่นคงเนี่ยก็คือหมายความว่าเราต้องไม่ขาดทุนนะคะแล้วก็ต้องมีกำไรอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ทำธุรกิจต่อไปได้นะคะอันที่2นี่ก็คือความมั่งคั่งนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
มั่งคั่งเนี่ยนอกจากที่เราจะมีเป้าหมายด้านการเงินแล้วอันถือว่าเรามั่นคงละนะคะเรามั่นคงละ
ค่ะ โอเคเรามีกระแสเงินสด ready แล้วโอเค
ไม่ cash flow เราดีละ
เราไม่ได้กังวลเรื่องเงินแล้ว
เรื่องภาษีไม่มีปัญหาจ่ายได้หมดนะคะ
<laughs> โอเค ค่ะ
สิ่งที่จะต้องในเรื่องของความที่มั่งคั่งจะต้องทำเนี่ยก็คือการสร้างคนตอนแรกนี่ทำไปก่อนทำนั้นไปคนดีไม่ดีเก่งไม่เก่งไม่รู้นะคะแต่พอมั่งคั่งต้องสร้างคนนะคะที่ให้มีทักษะความสามารถ
อืม โอเค อ๋อ สร้างคนโอเค step ที่สอง
นะคะพอทีนี้ถึงความยั่งยืนละ
อืม
ยั่งยืนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็เป็นจุดที่ธุรกิจทุกธุรกิจต้องการไปถึง
อืม โอเค
นะคะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเงินละนะคะแต่ต้องมองถึงเรื่องการลดต้นทุนนะคะ
โอเค ค่ะ
กำไรได้อยู่แล้วนะคะแต่ถามว่าแล้วถูกนะคนได้แล้วคนได้แล้วเรา
ค่ะ เริ่มคนได้แล้ว ทำไงให้ยั่งยืน
จะรักษาคนที่ดีๆเก่งๆไว้กับองค์กรได้อย่างไร
โอ้โห อันนี้ อันนี้ยากสุดเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อันนี้เรื่องยากสุดเพราะอะไรเก่งแล้วก็ไปถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เราต้องคิดตรงนี้ไว้ให้ได้นะคะและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเราต้องดำเนินธุรกิจแบบบริษัทพิบาลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะโปร่งใสในการดำเนินการ
โอเค ค่ะ อืม ซึ่งคำนี้ก็สำหรับธุรกิจที่เป็น SME แล้วก็ค่อยๆจะกำลังจะเติบโตเพื่อเข้าสู่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ อันนี้หัวใจสำคัญเลยนะคะอาจารย์
ถูก ใช่ค่ะคือหรือจะก้าวไปสู่ไซส์
ขยใหญ่ขึ้น
L ไซส์ใหญ่ขึ้นอันนี้จะต้องมีแน่นอนคือถ้าหากว่าข้ามแต่ละขั้นไปไม่ได้เนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะพาธุรกิจไปต่อได้
ค่ะ อืม
ทีนี้การที่ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยจะสร้างความยั่งยืนได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องมาดูที่กระบวนการโอเคการบริหารนั่นคือส่วนหนึ่งการบริหาร
ค่ะ
management การบริหารจัดการคือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการบริหารการผลิตคือหัวใจของเราคือสินค้าและบริการถูกไหมคะ
โอเคถูกเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะให้ไปสู่ความยั่งยืนได้เนี่ยกระบวนการทำงานของเราต้องมีประสิทธิภาพที่ดี
อืม
นะเพื่อนำไปสู่การประกอบการที่มี
อ
ผลิตืภาพสูง
ม ก็คือหัวข้อของเราคือเรื่องของซีรีส์เรื่องของการผลิตภาพสู่ความยั่งยืนนี่คือ keyword เลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ keyword เพราะว่า
เรื่อง productivity
ถูกค่ะนั่นแหละค่ะถูกต้องแน่แสดงว่าพี่เก่งก็มีความรู้ในเรื่องตรงนี้พอสมควรนะคะ
<laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงอาจารย์
คำว่าผลิตภาพหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า productivity เนี่ยนะคะมันก็คือการที่เราจะต้องมีมันคือตัวดัชนีชี้วัดนะคะเขาเรียกว่าความสามารถนะคะในการที่เราจะใช้เปรียบเทียบ input กับ output นะคะคือในการผลิตสินค้านะคะและบริการเนี่ยหัวใจคือมันต้องมีปัจจัยนำเข้านะคะ
ค่ะ
input นี่ก็คือแรงงานเครื่องจักรเวลา
โทษทีค่ะ โอเค อ่า
นะคะวัตถุดิบพลังงานนี่เราเรียกว่าเป็น
อ่า
input นะคะ
สิ่งที่เราใส่เข้าไป
สิ่งที่เราใส่เข้าไป
อ่าค่ะ
แล้วก็ไปผ่านกระบวนการ
ค่ะ process
ออก ถูกต้องค่ะแล้ว
ออกมาเป็น output
output ถูกต้องทีนี้ productivity เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดัชนีชี้ว่าเราใช้ปัจจัยนำเข้าเนี่ยได้คุ้มค่ากับผลผลิตที่ออกมาหรือเปล่า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คือจะต้องดูตัวนี้นะคะเป็นตัวชี้ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ประกอบการสามารถทำผลิตภาพเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
ค่ะ
ที่อุตสาหกรรมที่เขาทำกันมันก็พอจะไปไหวนะคะแต่ถ้าหากว่าในเรื่องของกระบวนการผลิตกระบวนการทำงานเนี่ยปรากฏว่าผลิตภาพเนี่ย
อืม
มันได้น้อยกว่ามาตรฐานตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าผลิตภาพต่ำ
ต่ำ
ซึ่งองค์กรต่างๆผู้ประกอบการไม่อยากประสบภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้บริหารจึงต้องพยายามหาช่องทางเครื่องมือในการบริหารจัดการ
ต่ำกว่าเกณฑ์ ค่ะ ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเพื่อจะมาทำให้ผลิตภาพของเราเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ อาจารย์ตู่คะเก่งถามนิดนึงแล้วอย่างนี้ค่ะเราจะวัดยังไงเวลาที่เราจะคำนวณค่ะ output input ที่เราใส่เข้าไป output ที่ออกมาเราวัดยังไงคะเวลาที่เราคำนวณ
อ๋อโอเคเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีวัดผลิตภาพดีไหมคะ
ค่ะ
คืออย่างเมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าปัจจัยนำเข้าของเรามีหลายตัวใช่ไหม
ค่ะ
มีตั้งแต่แรงงานเวลาเครื่องจักรเงินลงทุนพลังงานนะคะเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราวัดเราจะวัดไปทีละตัวทั้งหมดเนี่ยเรามาวัดพร้อมหมดเลยไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราวัดได้ทีละตัวทีละตัวแต่ถ้าอยากจะวัดทั้งหมดมันจะมีอีกวิธีหนึ่งแต่เรายังไม่พูดถึงในวันนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การวัดตัวผลิตภาพเนี่ยเราจะวัดเป็นรายตัวนะคะโดยใช้วิธีการก็คือสูตรง่ายๆมากเลยผลิตภาพคือ
อืม
output หาร input เห็นไหมคะมีตัวเลข2ตัว
output หารด้วย
หาร
input ของที่ได้มาออกมาหารด้วยต้นทุนที่ใส่เข้าไป
input ทีนี้ นั่นคือผลลัพธ์ ถูกต้องสมมติ
ออกมามันเป็นตัวเลขหนึ่งตัว
ถูกต้องค่ะ
ที่บอกให้บอกเราว่ามันต่ำกว่า
ผลิตภาพเป็นยังไง
หรือว่าสูงกว่ามาตรฐาน
ใช่ใช่
ต้องมี standard ก่อนด้วยไหมคะ
คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้า standard มันก็จะมีภาพกว้างๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยก็จะบอกเอ๊ะอุตสาหกรรมเพศนี้การใช้แรงงานเนี่ยผลิตภาพมันควรเป็นเท่าไหร่
อืม อ่า
อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะอุตสาหกรรมประกอบ
ค่ะ อ่า
มาตรฐานคุณเท่าไหร่นะคะอันเนี้ยเราก็จะพอรู้ละแล้วเราทำได้เท่าไหร่ก็เปรียบเทียบกัน
ค่ะ อ๋อมาเปรียบเทียบกันโอเค
ก็ง่ายๆถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วคุณต่ำกว่ามาตรฐานของอุตสาหกรรมที่คุณทำอยู่คุณก็เจ๊งอย่างเดียวเท่านั้นเองถูกไหมคะ
ก็ดูกับค่าอุตสาหกรรม อืมอืม พวกค่า standard เขามีกำหนดกันไหมคะ
โดยส่วนใหญ่เขารู้ๆกันแต่เขาจะไม่ค่อยเปิดเผยหายค่อนข้างยากนะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
คะเรื่องหนึ่งกับเรื่องที่สองก็คือเมื่อฉันรู้แล้วว่าผลิตภาพเรื่องนี้ฉันได้เท่านี้แต่ฉันอยากทำมันดีขึ้นฉันทำยังไง
อืมต้องปรับปรุง
นะคะ ทีนี้เมื่อที่พี่เก่งถามว่าวิธีคำนวณคือคำนวณยังไงก็คือเป็น
ค่ะ
output หาร input ดิฉันสมมุตินะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตู่สมมุติให้ฟังเพราะจะได้มองเห็นภาพชัดๆสมมุติว่าบริษัทเรามีพนักงาน10คน
ค่ะ
นะคะ10คนเนี่ยผลิตสินค้าได้1,000 ชิ้นนะคะเราก็เอา1,000หาร10เท่ากับเท่าไหร่คะ100 แสดงว่าผลิตภาพแรงงานของเราคือ 100 ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าคุณจะเพิ่มผลิตภาพหรือว่า
ค่ะ 100 ค่ะ อืม
improve นะตัวของ productivity เนี่ยคุณทำยังไงอ่ะให้คน10คนทำงานได้ 1,200 ชิ้น
อืมอืม
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าการเพิ่มผลิตภาพเพราะนั้นอยู่ๆทำเนี่ยไม่ได้หรอกคุณก็ต้องมีการเทรนคนใช่ไหมถูกไหม
อืมอืม
ให้เกิดทักษะมากยิ่งขึ้น
มันต้องปรับปรุงพัฒนา process ทุกอย่างนะคะ
ถูก โอ้โหนั่นแหละค่ะจึงเป็นที่มาว่าทำไมคำว่าผลิตภาพเนี่ยมันถึงได้ครอบจักรวาลในความยั่งยืนได้ทั้งหมด
ใหญ่มาก อืมค่ะ
นะคะอันนี้คือเป็นตัววัดวิธีวัด
โอเค อาจารย์ตู่คะงั้นก็เก่งถามต่อในแนวคิดของ ผลิตภาพค่ะมีแนวคิดประมาณกี่หลักการคะมีกี่เรื่องคะ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตำรางไม่ได้บอกไว้นะคะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่พี่ตู่ได้ไปอยู่ในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยมันมีอยู่2มิติที่จะมองนะคะผลิตภาพ
อื มโอเค
มิติที่1เนี่ยคือมองเรื่องของคน
ค่ะ
นะคะคือคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยจะต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
เพื่ออะไรคะเพื่อพัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้พัฒนาที่สำคัญคือพัฒนาทักษะ ปัญหาที่บางที productivity เรื่องแรงงานต่ำๆเนี่ยง่ายๆนะเอาคนชำนาญงานคือพนักงานใหม่กับพนักงานเก่าอ่ะ2คนเนี่ย
อืมไม่
ไม่เท่ากัน นะใน
ไม่แมทช์กันด้วย
1,000 ชิ้นที่ได้ออกมาเมื่อกี้เนี่ยอาจจะพนักงานเก่าได้700ชิ้นไอ้พนักงานใหม่ได้แค่300ชิ้น
อืม
ทำยังไงที่พนักงานใหม่เนี่ยมันจะสามารถยกระดับความสามารถขึ้นมาได้นะคะแต่มีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ในมุมมองของการเพิ่มผลิตภาพที่จะต้องผลักดันให้คนผู้ปฏิบัติงานคิดก็คือว่าต้องมีจิตสำนึกของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ
อืม ให้มัน อืม ค่ะ อืม
ต้องคิดอยู่เสมอว่าการทำงาน
คำนี้สำคัญนะเก่งว่าคำว่าต่อเนื่องเนี่ยต่อเนื่องอืม
โอ้มากมาก มากมากไอ้ที่ไปไม่รอดก็คือแบบ เสียมันดีสีวันไข้นะมาหยุดหยุดหายหายอย่างเงี้ยไปไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวของพนักงานเองเนี่ยต้องมีแนวความคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันไม่ใช่ดีที่สุดนะ
ค่ะ
มันยังมีอะไรที่ดีกว่านี้ได้อีกนะเพราะฉะนั้นงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ดีนะ
อืม ค่ะ
เลิกคิดได้แล้วว่าเอ้ยพี่มันทำกันมาอย่างนี้เอ้ย
อืม ก็ทำมันเหมือนเดิมไป
มาตรฐานไหมทำแบบนี้ ทำมันเหมือนเดิมไปถ้ามันไม่ดีมันคงไม่มีใครทำคิดอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะตรงนี้คุณจะไม่มีทางเพิ่ม productivity หรือว่าเพิ่มผลิตภาพโดยคนได้เลยอันนี้มิติที่ 1 เรื่องคน
อื มโอเค เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องคน ค่ะแล้วเรื่องที่สองคะอาจารย์คะ
นะ มิติที่2เป็นเรื่องของกระบวนการทำงานหรือกระบวนการผลิตนะ
อืม
ผู้บริหารเนี่ยต้องคิดคำนึงอยู่ตลอดเวลาแบบว่าจะบริหาร อย่างไรเนี่ยให้มันเกิดต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะคะ
อืม
ขจัดความสูญเปล่าออกไปให้หมดขจัดความสูญเสียออกไปทั้งหมดเพราะสิ่งเหล่านี้คือต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดกำไร
ค่ะ เกิดกำไรค่ะ
นะคะเนี่ยต้องคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้บริหารก็ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะแนวคิดการบริหารซึ่งญี่ปุ่นมีเยอะแยะมากนะคะโอเคในฝั่งตะวันตกเขาก็มีของเขานะคะพวกนี้จะต้องเอามาแล้วก็มาให้คนในองค์กรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอเค
ช่วยทำ
ค่ะ
นะคะ
งั้นอาจารย์ตู่พอยกตัวอย่างเครื่องมือให้พวกเราฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะมาช่วยเรื่องพวกนี้ค่ะ
เครื่องมือมีเยอะแยะมากนะคะแต่ว่าเครื่องมือที่มันจะมีตั้งแต่การวางพื้นฐานของการพัฒนาคนก่อนเลยนะคือเขาบอกว่าทุกอย่างความสำเร็จหรือความล้มเหลวเนี่ยนะในการประกอบอุตสาหกรรมเนี่ยในการทำงานเนี่ยมาจากคนทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
พี่เก่งเชื่อไหมคะว่าต้นทุนในการบริหารจัดการเนี่ยสมมุติ100 บาทนะ
ค่ะ
100 บาทเนี่ย มันมีงานวิจัยว่า60 บาทเป็นต้นทุนสำหรับผู้บริหาร
อืม
คุณจะซื้อเครื่องจักรคุณจะซื้อที่ดินคุณจะกู้เงินดอกเบี้ย
อ๋อโอเค
คุณจะลงทุนให้ดีนั่นเป็นเรื่องของคุณ
อืม
แต่ต้นทุนอีก 40% เนี่ยมาจากพนักงานหน้างาน
อืม
พี่เก่งเคยเห็นผู้บริหารเคยจับผลิตภัณฑ์ไหม ไม่เคยลูกพนักงานหน้างานทั้งนั้น
<laughs> ลูกน้องค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดต้นทุนที่ไม่จำเป็นเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากจะได้กำไรเพิ่ม
อืม
คุณไม่ต้องไปเพิ่มราคานะไม่มีทางขายได้นะคุณได้แต่ใครจะซื้อคุณ
อืม <chuckles> เพิ่มราคาก็ลูกค้าก็หายไปนะ
ถูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวคิดของในเรื่องของการขจัดความสูญเปล่าความสูญเสียจาก
อืม
40% ที่พนักงานทำเนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถไปสู่ความ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้ในอนาคต
อืม อืม อาจารย์ตู่นิดนึงเมื่อกี้ที่บอก 60%เนี่ยไอ้ตัวที่อาจารย์ขยายความนิดนึงสิคะว่ามันคือเรื่องอะไรบ้างคะคำว่า 60%ที่อยู่ในส่วน
ต้นทุนใช่ไหมคะเรื่องของต้นทุนคือ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีการลงทุนใช่ไหมคะ
อืม
มีเงินลงทุนจะไปกู้มา
ค่ะ
หรือว่าซื้อเครื่องจักรนะขยายกิจืการหรือแม้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องซื้อมาใช้ถูกไหมคะตรงนี้เป็นการลงทุนในเชิงนโยบาย
อ ม ค่ะ ค่ะ อืมโอเคโอเค
นะคะหรือว่าในเรื่องของเขาเรียกอะไรฟิกคอสอะไรต่างๆเงินเดือนพนักงานนะค่าซื้อไอ้คุรุพงคุรุภัณฑ์หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เกิดการทำงานขึ้นมาได
อืม ค่ะค่ะ ให้มันรัน้ได้
ให้มันรันได้อันนั้นน่ะเป็นต้นทุนที่ผู้บริหารเขาจัดการ
ค่ะโอเค
แต่ไอ้ต้นทุนที่อย่างเช่นสมมุติว่าเราซื้อวัตถุดิบมา
ค่ะ
แต่พนักงานหน้างานน่ะมีระบบการจัดการที่ไม่ดีวัตถุดิบนี้ทิ้งจนมันหมดอายุ
อ๋อโอเค
นะเรื่องที่หนึ่งนะสองมันเก็บไว้จนที่แบบว่า ลูกค้าเปลี่ยนรุ่นแล้วไงตอนที่คุณซื้อมาเฮ้ยทำไมคุณไม่ดูมันใช้ได้อีกนานแค่ไหน
อืม ตกรุ่นไปแล้ว อืม
เนี่ยสิ่งเหล่านี้
โอเค
คือเงินทั้งนั้น
เป็นเรื่องของกระบวนการในการจัดการภายในที่เกี่ยวข้องกับ
ในการทำงานของพนักงานหน้างาน
ในการทำงานของพนักงานโอเค
นี่แหละค่ะในมิติของการที่จะเพิ่มผลิตภาพเนี่ยจากประสบการณ์ของพี่ตู่เองเนี่ยถึงได้มองว่าคนสำคัญนะคนสำคัญไม่พอกระบวนการทำงานก็สำคัญ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมีกระบวนการทำงานที่ดีคุณมีคนที่มีประสิทธิภาพ
อืมโอเคโอเค
ผลิตภาพเกิดขึ้นได้ไม่ยากเมื่อกี้ที่พี่เก่งถามนะคะว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างเนี่ยเรามีเครื่องมือตั้งแต่การปูพื้นฐานการพัฒนาคนแล้วมียกระดับสูงสูงสูงซึ่ง
อ่ะ ค่ะใช่ใช่ advance ขึ้นขึ้น
จนถึงขั้นเป็นการปรับปรุงกระบวนการทำงานโดยรวมขององค์กรซึ่งมันก็จะยากเข้าไปอีกนะคะแต่ว่าในปัจจุบันไม่นำมาใช้ก็ไม่ได้นะคะไม่ทำก็ไม่ได้อย่างเครื่องมือในการพัฒนาคนเช่นเรื่องของ5สไคเซน
อืม โอเคโอเค ค่ะ อืมอืม
QC นะคะถ้าใหญ่ขึ้นหน่อยก็พวก Lean นะพวก
ค่ะ
การบำรุงรักษาเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอันเนี้ยไว้เราจะว่ากันต่อๆไปใน episode อื่นๆนะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ ค่ะเนื้อหาวันนี้แค่เกริ่นมาก็น่าสนใจน่าติดตามต่อนะคะอาจารย์ตู่คะเพราะวันนี้เก่งยังมองว่าบางเรื่องเนี่ยเรายังคิดไม่ถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ตู่เกริ่นตั้งแต่ทีแรกเรื่องธุรกิจจะมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่งยั่งยืนแต่3คำนี้มันเป็น
ค่ะ
keyword ที่ต่อกัน
เป็น step
อย่างวันนี้นะคะถ้าเก่งแชร์วันนี้อาจารย์ค่ะในภาพของการบริหารงานเนี่ยเก่งว่าองค์กรบางองค์กรนะคะเราเน้นเรื่องของการขายเน้นของเรื่องของการมีกระแสเงินสดที่มั่นคงเนี่ย
ค่ะ
step แรกก่อน
อืม
step ที่2เรื่องคนและ
ค่ะ
ถ้าเรื่องคนเนี่ยถ้าเราแก้ไม่ได้เนี่ยโอ้โห run เท่าไหร่ก็ไม่ไหวนะคะอันนี้หัวใจจริงๆ
ใช่ค่ะ สำคัญที่สุดคนนี่แหละจะทำให้องค์กรขาดทุนหรือได้กำไร
ใช่แล้วก็อีกอันคือเรื่องของกระบวนการและ
อ่า
เรื่องของ KPI ต่างๆ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เก่งเห็นภาพมากขึ้นสำหรับที่วันนี้ที่อาจารย์ตู่แชร์ให้เก่งฟังแล้วก็แชร์ให้น้องๆฟังนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเก่งขอวันนี้เราจบประมาณนี้ก่อนจะมาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทายกันค่ะว่าคลิปหน้าอาจารย์ตู่จะมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตู่มากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราฝากติดตามในช่องของ Greenprokspacademy ต่อนะคะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าอาจารย์ตู่จะมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ